โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้มี ลูก lick อาจจะต้องใช้ความเร็วนิดนึงนะครับ เป็นลูก lick ที่อยู่ในคีย์ A minor นะครับ เทคนิคนี้เขาเรียกว่าเทคนิคการซ้ำ lick หรือว่า sequence note แบบง่ายๆนะครับ lick ที่ผมเล่นไปตอนต้นคลิปนะครับ ผมจะมีโน้ตอยู่แค่นี้นะครับผม นิ้วชี้อยู่ที่สาย หก ช่องที่ ห้า นิ้วนางอยู่ที่สาย หก ช่องที่เจ็ดแล้วครับ แล้วก็นิ้วก้อยอยู่ที่สาย หก ช่องที่แปด นะครับ แล้วก็ไล่ลงมาที่สาย ห้า ตัว D อยู่ที่ช่องที่ห้านะครับ แล้วก็ ตัว E อยู่ที่ช่องที่เจ็ด แล้วก็นิ้วก้อย ตัว F ช่องที่แปดนะครับผม lick จะมีแค่นี้เองครับ นะครับ อยู่ใน A minor scale นะฮะ คราวนี้เพื่อนๆคิดง่ายๆเลยคือเล่นทีละตำแหน่งให้ให้ ให้จำได้ก่อน อ่า มือขวาผมจะเล่นเป็นปิ๊กสลับ จริงๆจะคิดเป็นตอนฝึกจะคิดเป็นสามพยางค์หรือว่าจะเป็นหกพยางค์ก็ได้นะครับก็มันจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ เส้นละอ่าเส้นละสามโน้ตนั่นเองนะฮะ นะแล้วพอเพื่อนๆคล่องตรงนี้เพื่อนๆก็มองลงมาที่สายสี่ช่องที่เจ็ดนะครับ มันจะเป็นตัว A เหมือนกัน แล้วก็เล่นเหมือนเดิมเลยฮะ นิ้วเหมือนเดิมเลย อ่าเห็นไหมฮะ นิ้วชี้นิ้วนางนิ้วก้อยนั่นเองครับ สายสี่ สายสามเหมือนกัน แล้วลงมามองลงมาที่สายสองช่องที่เอ่อเจ็ดแปดเก้าสิบช่องที่สิบนะครับ ก็ใช้นิ้วเหมือนเดิม ตัว A ตัว A ตัว B ตัว C ตัว D E F นะครับ นะ อ่าลักษณะนี้นะครับ ค่อยๆเล่นช้าๆนะ ก็จริงๆแล้ว lick แบบนี้อาจจะต้องใช้เวลาฝึกนิดนึงครับ ก็ ไม่ยากนะมันจะไปยากตรงที่เล่นให้มันต่อเนื่องกัน หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะ เช่นเคยนะครับผมมีข้อสงสัยตรงไหนเพื่อนๆก็ คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านใต้คลิปไว้ได้เลยนะครับผม แล้วอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ในช่องผมอู๋เกงแดงนะครับ แล้วเดี๋ยวมีอะไรมาแบ่งปันความรู้ทางกีต้าร์อีกนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ